ท่านผู้ชมคะกลับมาดูคลิปวิธีการตั้งแต่ทำลูกโป่งเป่าแล้วก็เอาไปส่งด้วยนะคะ ที่จะมาสาธิตนี้ก็คือว่าเป็นลูกใสเราจะต้องเอามาเป่าลมก่อนเนาะเพื่อที่จะดูว่า ตัวลูกเขาเนี่ยมีรอยรั่วหรือเปล่านะจ๊ะ จริงๆก็ต้องเป่าทุกใบนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปอัดแก๊สแก๊สฮีเลียมนะคะไม่ติดไฟ เราเอามาใส่น้ำยาก่อนจากนั้นก็ขยี้ขยี้เขาเลย เน้นไปที่ตูดเขานะคะ ตรงปากเนี่ยอย่าให้เขาโดนเนี่ยเหมือนใบเนี้ยโดนปากแล้วก็เราจะลื่นแล้วก็มัดยากค่ะ เวลาเราเอามาใส่เศษกระดาษนะคะ หรือว่าเป็นกริสเตอร์อันนี้กระดาษกลมๆผสมสีโทนฟ้าเข้มฟ้าอ่อนแล้วก็มีสีเงินจ้าจริงๆเขาอาจจะมีอุปกรณ์ที่ใส่ดีกว่านี้แต่ว่าปานถนัดแบบนี้นะจ๊ะเราก็ง้างกันสองมือแล้วก็อีกพี่อีกคนนึงก็ช่วยกันจับเศษกระดาษใส่เข้าไปเอาสักหยิบมือนึงค่ะ เอาตามความพอใจที่เราต้องการนะคะแต่ว่าก็ต้องดูน้ำหนักเป็นหลักด้วยค่ะเพราะว่าลูกโป่งเนี่ย อัดแก๊สเนี่ยถ้าใส่มากเกินก็น้ำหนักก็จะเยอะเกินไปนะคะจะทำให้ลูกโป่งลอยไม่ดีจ้ะ รู้สึกว่าอันนี้ใส่ประมาณสัก12ใบนะคะเราจะเอาไปจัดช่ออีกทีหนึ่ง ก็ดูเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีกาวอยู่แล้วนะคะเปื้อนมือหมดเลยค่ะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวก็ออกค่ะ แกะง่ายอยู่เนาะจะได้ลูกแบบนี้แล้วเราก็มาอัดแก๊สกันเลยค่ะนี่นะคะปลิวอยู่ในลูกเลยจากนั้นก็เขย่าเขย่าให้เขาไปเกาะติดนะคะกาวจะนำพาเศษกระดาษพวกนี้ไปเกาะติดอยู่รอบๆลูกเลยค่ะจากนั้นก็เอาริบบิ้นค่ะมาผูกให้เขาลอยขึ้นไปแบบนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดช่อกันต่อมีโทนอันนี้จะเป็นสีขาวสีส้มแล้วก็สีฟ้าแล้วก็มีใบใสๆใส่กระดาษนะคะเป็นลายจุดๆก็เป็นลูกเล่นของการผสมอะค่ะสีลูกโป่งแล้วจะได้แบบว่าหลากหลายด้วยเนาะจากนั้นเราก็เอาไปจัดช่อกันค่ะเป็นใบๆนี่ยังไม่ได้นะตัวเอง เมื่อเข้าบ้านเนี่ยเราทิ้งเพดานขึ้นไปได้เลยค่ะเพราะว่าเพดานบ้านเราไม่สูงมาก อันนี้แถมๆอีกหน่อยเนาะเอามาอัดแก๊สให้ดูอีกอันหนึ่ง ฮีเลียมเท่านั้นนะคะฮีเลียมใช้กับงานลูกโป่งไม่ติดไฟจ้า คลิปนี้นานหน่อยนะอยากให้เพื่อนๆได้คุ้นเคยกับลูกโป่งแล้วก็ได้เห็นวิธีการทำงานของเราตั้งแต่ต้นเลยกว่าที่เราจะได้ไป อัด ลูกโป่งอัดแก๊สแล้วก็เอาไปติดตั้งงานนะจ๊ะพูดมากหน่อยเนาะขออภัยไป อ่ะ อันนี้เราก็เอามา อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแบบจัดสูงต่ำสูงต่ำกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ได้ดูแบบว่ามีลูกเล่นอีกทีนึง จากนั้นก็เอาไปใส่ รถเลย สังเกตนะคะ จริงๆปาลืมบอกไปว่าลูกโป่งพวกสีฟ้าหรือสีขาวแล้วก็สีส้มใบอื่นๆเนี่ย ปาก็ใส่น้ำยาเข้าไปนะคะ น้ำยาพวกนี้เป็นน้ำยายืดอายุการลอยของลูกโป่ง ตัวน้ำยาหรือตัวกาวเนี่ยเขาจะไปเกาะอยู่รอบๆลูก ก็จะทำให้ลูกโป่งเนี่ยเหี่ยวได้ช้าลงค่ะ หรือว่าแก๊สเนี่ยเขาจะระเหยออกจากตัวลูกได้ช้าทำให้ลอยได้นานกว่าปกติก็ประมาณสัก 24 ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปในรถรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะประมาณสัก 6 ช่อนะตัวเอง ถึงหน้างานแล้วเราก็เอาออกมาเลยค่ะ จากนั้นก็ช่วยกันเอาไปจัดให้สวยงามตามในที่สถานที่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างน้อยนะเราก็มีทริคหรือไอเดียเกี่ยวกับลูกโป่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังมีลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะคะ แค่เป็นไอเดียเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เราก็เอาไปจัดสวยงามได้เลย จริงๆถ้าเราไม่ใช้แก๊สเนี่ยก็ทำได้นะคะ แต่ว่าต้องมีแกนนะคะ ไว้จะเอามาให้ดูในคลิป หน้าต่อไปนะคะ ฝากเพื่อนๆรับชมก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์